สวัสดีนะครับทุกคนผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมวิวจากหน้าต่างรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงของเรานะครับ หรือว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมวิวค่าโง่นะครับ หรือว่าเรียกง่าย ๆก็คือค่าที่เราต้องจ่ายโดยที่แบบไม่ค่อยได้อะไร แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียมากๆเลย ซึ่งก็จะมี ทางซ้ายมือนะครับทุกคน ถ้าทุกคนดูข่าวทุกคนก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีประมาณที่ตอนนี้ค่าโง่ใหม่แล้วก็ค่าโง่เก่านะครับ ค่าโง่เก่าเราชนะไปแล้ว ส่วนค่าโง่ใหม่นี้กำลังจะมาที่ทุกคนต้องจ่ายนะครับ แต่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสนามบินแล้วก็เครื่องบินแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงของเรา ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับทุกคน ผมแค่จะพามาชมเฉยๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้หรือว่าอะไรต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถไป search ดูในข่าวได้เลยนะครับ แต่ค่าโง่พวกนั้นมันก็จะอยู่ในบรรยากาศเหล่านี้ที่ผมถ่ายมาให้ดูนะครับทุกคน แต่ไม่ได้เกี่ยวกับที่เราอยู่กันตอนนี้นะ
Change to the M R T
ไม่ได้
at this station.
ปรับกี่บาทนะอยู่ที่กสทชเขาจะปรับพันหนึ่งสองพันสามพันสี่พันเรื่องของเขามันจะมีใบค่าปรับมาแค่นั้นเองว่าใบปรับ เออมันจะเขียนว่าใบปรับเออใบปรับใบปรับใบปรับการขอใบอนุญาตนำว่านำเข้า
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
ค่าปรับใบ
Doors will open on the left-hand side of the train.
เขาจะปรับกี่บาทเรื่องของเขามันมีใบเสร็จมากี่ ใบนั้นน่ะเป็นใบใบปรับ ค่าปรับ เอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาก็ว่ากันไป
สถานีต่อไป ทุ่งสองห้อง The next station is ทุ่งสองห้อง
มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะใบ้ให้อีกหนึ่งอย่างก็คือ ไอ้ที่ที่รถวิ่งอยู่บนฟ้า เราจะต้องจ่ายอีก สองจุดสาม พันล้าน แต่ ก็ยังไม่มีผลสรุปอะไรแน่ชัดนะครับ อันนี้เขาแค่เรียกร้องมาเฉยๆ เพื่อนๆก็สามารถไปฟังเต็มในข่าวได้นะครับ
ไปหาไปเพื่อนเยอะแยะ เล่น
รถไฟกำลังจะถึงสถานี ทุ่งสองห้อง We will be arriving shortly at ทุ่งสองห้อง Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train. วัดเสมียนนารี
ไหนมันจะมา
Station.
มันวิ่งหนีอย่างเดียว
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
บังคับ
วัดเสมียนนารี
เองยิงกิ้ง
We will be arriving shortly at วัดเสมียนนารี Station.
หนักใจพี่ ไม่
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
มันไม่มันไม่เหมือนคนธรรมดานะเว้ย
Doors will open on the left-hand side of the train.
มันอยู่ด้วย เนี่ย เรียนก็เรียนอยู่ถึงเวลามันคงจะได้อยู่
ผ่านไปแล้วนะครับทุกคนเรื่องราวต่างๆ แต่ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เราไม่สามารถพูดอะไรได้เลย เพราะว่าเราไม่ใช่แบบว่าคนที่ให้ข้อมูลได้ละเอียดขนาดนั้น เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนก็สามารถไปศึกษาเองได้ แล้วก็กลับมาดูคลิปผมได้นะครับ จะได้มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลย
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
และก็จะได้มาเห็นสถานที่จริงนะครับว่ามันเป็นยังไง
Arriving shortly
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรแล้วมากๆนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเราก็จะถึงสถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟจตุจักร ซึ่งสถานีรถไฟนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับตลาดเลยนะครับทุกคน ถ้าอยากจะเดินห้ามมาลงที่นี่เด็ดขาด เพราะว่าค่อนข้างจะห่างไกล ถ้าใครอยากเดินให้ไปลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ต่อรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินหรือว่า เอ็ม อาร์ ที นั่นเอง อันนั้นก็จะสะดวกกว่ามากๆ เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะไกลกันนะครับ และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเจริญนะครับที่เห็นด้านซ้ายมือที่เห็นตอม่อใหญ่ๆนี้ อนาคตคือรถไฟความเร็วสูงนะครับ รถไฟไฮสปีดนั่นเอง แต่ในช่วงนี้ผมที่ผมอ่านมาหรือว่าอะไรประมาณนั้นเหมือนว่าเขายังจะใช้ความเร็วแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เท่ากับที่รถไฟฟ้าสายสีแดงทำได้เป็น top speed นะครับทุกคน และถ้าทุกคนมองเห็นไปอีกนะครับ ทางด้านซ้ายมือสุดนั้น อันนี้คือศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าสายสีแดงของเรา รถไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับ สั่งซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย รุ่นฮิตาชินะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย สักอย่างหนึ่งผมก็จำชื่อรุ่นแน่ชัดไม่ได้ แต่รู้แต่มาจากญี่ปุ่น ซึ่งรถมีคุณภาพดีมากๆเลยนะครับ เขาก็จะจอดแล้วก็จะเก็บตรงศูนย์ซ่อมบำรุงเมื่อกี้นะครับ เป็นศูนย์รวมรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งจะติดกับบขสเลย หรือว่าหมอชิดนั่นเอง และตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็สถานีกลางบางซื่อนะครับ รถไฟสายสีแดงของเราให้บริการเป็นสถานีปลายทางเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมโดนัทปิยณัฏฐ์ก็ต้องขอลาไปก่อน เพื่อนๆสามารถดูวิวสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กันได้เลยนะครับ ผมโดนัทปิยณัฏฐ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Thank you for using our services.
มาถึงตรงนี้แล้วเหรอ
Passengers can interchange to the West Line and M R T Blue Line at this station.
ถึงนี้แล้วเห รอ แล้วก็ทีนี้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเหรอเลี้ยวขวา แล้วก็ไปตรงนั้นแล้วก็ไปตรงนี้เหรอแล้วมันก็ตกท่อ
ประตูจะเปิดทางด้านขวา Doors will open on the right-hand side of the train.
ขาบอล